สวัสดีค่ะ วันนี้ Lolychannel จะชวนมาทำ เมนูน้ำพริกปลากระป๋องค่ะ เรามาเริ่มจากการเตรียมปลากระป๋องหนึ่งกระป๋องนะคะ หรือถ้าใครจะใช้มากกว่าหนึ่งกระป๋องก็ได้นะคะ แต่สำหรับวันนี้เราใช้ที่หนึ่งกระป๋องค่ะ เทใส่ถ้วยไว้เลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็เตรียมเครื่องปรุงสำหรับใส่ปรุงรสได้เลยค่ะ ใส่ผงรสดี ใส่ผงชูรส ถ้าใครไม่ชอบไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ สำหรับผงชูรส ใส่พริกป่นค่ะ ถ้าชอบเผ็ดก็ใส่เยอะๆได้เลยนะคะ น้ำปลาค่ะ น้ำปลาเราจะ เทใส่ในกระป๋องของปลากระป๋องก่อนนะคะ เพื่อจะกรอกเอาเนื้อข้างในปลากระป๋อง แล้วก็เทใส่ หลังจากนั้นเราก็คลุกเคล้าให้ให้เข้ากันค่ะ เตรียมหั่นหอมแดงค่ะ หรือจะใช้เป็นกระเทียมก็ได้นะคะ แล้วแต่ความชอบ วันนี้เราใช้หอมแดงค่ะ เสร็จแล้วเตรียมกระทะตั้งไฟใส่น้ำมันนิดหน่อยนะคะ ใส่หอมแดงลงไปค่ะ ผัดให้หอม ใส่ปลากระป๋องที่เราปรุงรสไว้เมื่อสักครู่นะคะ ใส่ลงไปเลย แล้วมีน้ำปลากระป๋องที่เหลือจากเมนูแกงสายบัวเมื่อวานด้วยค่ะ เอามาใส่รวมกันได้เลย ผัดและรอให้ ปลากระป๋องเดือดอีกครั้งหนึ่ง เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ สามารถตักใส่ถ้วย พร้อมรับประทานได้เลยค่ะ ก่อนทานเราจะหั่นผักชีโรยหน้าแต่งหน้าถ้วยน้ำพริก สักเล็กน้อย เท่านี้ก็พร้อมทานแล้วค่ะ น้ำพริกปลากระป๋องของเรา ทานคู่กับผักสดนะคะ อร่อยมากทีเดียวค่ะ